มาดูที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างค่ะ โดยชมรมจักรยานขาไถภูเก็ตนะคะ ได้จัดกิจกรรม Phuket Balance Bike Champion Cup ครั้งที่หนึ่ง ส่งเสริมการออกกำลังกายและพัฒนาทักษะของเด็กและเยาวชนค่ะ ที่สนามสวนเฉลิมพระเกียรติจังหวัดภูเก็ต นายเฉลิมพร ปิยะณรงค์โรจน์ ปลัดเทศบาลนครภูเก็ต ประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Phuket Balance Bike Champion Cup ครั้งที่หนึ่ง โดยมีคุณโคสิตาบุญเกียรติ ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ผู้ปกครอง นักกีฬาเยาวชน รวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ทุกภาคส่วนได้เข้าร่วมค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นโดยชมรมจักรยานขาไถภูเก็ต เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและพัฒนาทักษะของเด็กและเยาวชน ผ่านการแข่งขันจักรยานขาไถ ซึ่งแบ่งออกเป็น สามสิบห้า รุ่นค่ะ สำหรับเด็กอายุระหว่าง สองถึงสิบสาม ปี โดยมีผู้เข้าร่วมจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมจำนวนกว่า สามร้อย คนค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็อย่างที่คุณสุนิสากล่าวไปว่าเพื่อที่จะส่งเสริมการเล่นกีฬาในเด็กเล็ก แล้วก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายให้แข็งแรงสมวัยด้วย นอกจากนี้ค่ะถือว่าเป็นการปลูกฝังการตั้งเป้าหมาย ความมีวินัยในการฝึกซ้อม แล้วก็ถือว่าเป็นเวทีในการค้นหานักกีฬารุ่นใหม่ที่มีศักยภาพ ตลอดจนเป็นการส่งเสริมคุณธรรมด้านให้มีน้ำใจนักกีฬาการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย แล้วก็เป็นการส่งเสริมทักษะทางสังคมเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัว ตลอดจน การมีส่วนร่วมในการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต และก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ ทั้งนี้การแข่งขันในครั้งนี้ก็ถือว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่มีคุณค่าสำหรับนักกีฬาเยาวชนทุกคน แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวและก็สังคมโดยรวมด้วยค่ะ